ผมคิดว่าพ่อก็เหมือนกับฮีโร่ของลูกๆนะครับเป็นฮีโร่ที่เป็นได้ในทุกๆวันเลย ฮีโร่คนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่ที่ เก่งกาจสำหรับใครๆแต่ว่าเป็นฮีโร่ที่เก่งสำหรับลูกของคุณได้ ตั้งแต่เด็กๆเลยครับพ่อดูแลลูกได้ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะ เออในท้องเนี่ยพ่อดูแลแม่ก็เหมือนกับดูแลลูกไปด้วยโอ้ดูแลหนึ่งได้ถึงสองเลยนะฮะ อันนี้ผมว่าดี คุณพ่อก็คุยสามารถคุยกับลูกในท้องได้นะครับตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เขาบอกว่าตั้งแต่สี่เดือนเนี่ยพ่อก็สามารถคุยกับ ลูกในท้องนะการคุยกับลูกในท้องเนี่ยนอกจากจะเสริมสร้างพัฒนาการของลูกแล้วนะครับก็ยังเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวด้วยซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวนะครับหาเวลาว่างที่การใช้เวลาร่วมกันตั้งแต่อยู่ในท้องเลยก็ได้นะครับ ลูกออกมาเนี่ยพ่อก็มีส่วนสำคัญมากเลยนะครับที่จะช่วยดูแลแม่และก็แบ่งเบาภาระการเลี้ยงดูลูกจากแม่ด้วยซึ่ง หน้าที่ทุกอย่างพ่อก็สามารถทำได้นะครับอาบน้ำป้อนข้าวเช็ดตัวหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่เราจะได้ ใช้มุมที่อ่อนโยนของเราในการดูแลลูกของเราแล้วก็นอกจากดูแลลูกแล้วก็ได้เป็นการดูแลภรรยาด้วย พอโตๆขึ้นมาหน่อยนะครับก็อาจจะชวนกันทำกิจกรรมบางอย่างที่จะช่วยให้เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเขาบอกว่าระยะเวลาไม่ใช่ความสำคัญนะฮะ ความสำคัญน่ะคือคุณภาพมากกว่าว่าเราอยู่กับลูก ด้วยความรู้สึกอย่างไรเป็นอย่างไรเพราะผมคิดว่าคุณภาพว่าเด็กที่ได้เอ่อ ที่มีคุณพ่อดูแลร่วมด้วยเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าอันนี้ก็แน่นอนเลยล่ะถ้ามีคนหลายๆคนนะครับที่จะทุ่มเทแล้วก็ดูแลทั้งร่างกายจิตใจให้กับเด็กสักคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ย่อมที่ว่าจะมี role model นะมีต้นแบบนะครับที่สำคัญเลยสำหรับเขาในชีวิตนะ อันนี้เรื่องดีๆของเขาเอามาจากคุณแม่เรื่องดีๆอันนี้เอามาจากคุณพ่อหรือคนอื่นๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขานะฮะพ่อก็มีความสำคัญมากตรงนี้นะครับ ปัจจุบันเป็นเรื่องยากนะครับที่คุณพ่อหรือว่าคุณแม่เนี่ยที่จะต้องทำงานนอกบ้านและจะต้องหาเวลามาเล่นกับลูกแต่ว่าเวลา อาจจะหาได้ยากแต่ว่าอยากจะให้ ชวนคุณพ่ออย่างนี้นะครับว่าเวลาที่เราให้กับลูกเนี่ยเป็นเวลาช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเราอาจจะลองตัดเรื่องอื่นๆออกไปแล้วก็อยู่กับ ลูกอย่างเต็มที่นะครับไม่เล่นมือถือไม่อะไรก็เล่นกับลูกนะครับทำกิจกรรมร่วมกับลูกนะครับแล้วแต่ว่าลูกอายุเท่าไหร่ก็ทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับตั้งแต่เล็กๆอาจจะเป็นการเล่นการเล่านิทานนะครับโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะทำกิจกรรมร่วมกันนะครับกิจกรรมที่ลูกสนใจวาดรูปร้องเพลงนะครับหรือว่า เล่นกับลูกในกิจกรรมที่ลูกๆชอบนะครับได้ช่วงเวลาที่ดีเขาไม่ได้กำหนดนะครับว่าเวลาที่เหมาะสมเนี่ยควรจะต้องใช้เวลามากน้อยเท่าไหร่แน่นอนแหละครับว่ามากที่สุดย่อมดีที่สุดสำหรับลูกนะครับแต่ว่าถ้าหาเวลาไม่ได้ใช้ช่วงเวลาที่คุณมีนั่นแหละทำให้มันเป็น quality time หรือเป็นเป็นช่วงเวลาที่มันใช่ คุณพ่อต้องเป็น นักสังเกตนะครับลองสังเกตความรู้สึกดูว่าเอ๊ะลูกเป็นยังไงลูกมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าการสังเกตเนี่ยช่วยเราได้ดูลูกได้ด้วยว่าเอ๊ะลูกเราผิดปกติเราต้องรีบจัดการรีบดูแลยังไง หรือว่าลูกมีความสุขเอออันนี้แหละเป็นโมเมนต์ที่ใช่แล้วก็จำไว้แล้วก็ครั้งต่อไปแล้วก็มาทำแบบนี้ร่วมกันอีกหรือหา สิ่งแวดล้อมที่มันจะทำให้เจอแบบนี้ด้วยกัน ฮีโร่ ผมว่าฮีโร่ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาเนอะ แต่ฮีโร่จะอยู่ในใจของเราตลอดไป